เต็มอิ่มหรือยัง โล่งใจหรือยัง มีคำถามอีกไหม ฉันนำสู่ได้ได้นี่ มีแห้งได้ได้ <laughs> ไปต่อได้อีก เทไง เทศนาเนี่ยก็คือเทหมดแก้ว เทหมดใจ เทเบิดยามนะ อนุโมทนาในคำถาม ศิษยานุศิษย์จากต่างแดน มีคำถามที่ใสสะอาดจากหัวใจ อยากทราบจริงๆว่าการน้อมถวายข้าวพระพุทธ ได้อานิสงส์สิ่งใด สำหรับผู้ที่ไม่ได้บริโภคคือคือปรินิพพานไปแล้วใช่ไหม พระคุณเจ้าพระอาจารย์อยากจะบอกศิษย์น้อยๆว่า คำว่าคุณ พุทธคุณ พุทธบารมี แม้แต่ไม่ได้ถวายข้าวนะศิษย์น้อยนะ มีลูกเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนเกเรเกเตไปล่าสัตว์เป็นกีฬา เอาลูกศรอาบยาพิษ แล้วไปยิงสัตว์ไม่กินนะไปนับว่าได้กี่ตัวแล้วก็ชนะ แล้วกรรมนั้นก็ทำให้เขาป่วย เพื่อนที่ร่วมกินร่วมเล่นหายหมดเลย เพราะป่วยไม่ตาย กรรมมันเลี้ยงเอาไว้ ทีนี้ในขณะที่เป็นเศรษฐีที่ไปเที่ยวเล่น ก็ได้ยินเขากล่าวว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วพุทโธอุบัติแล้วตรัสรู้ใหม่ๆใครๆก็ไปกัน แต่เขาไม่สนใจเขาไปล่าสัตว์ ทีนี้พอป่วยมาเพื่อนหายหมดสำนึกได้ เหมือนเทวทัตเลยสำนึกได้ทีนี้ ว่าตัวเองนี่มีกรรมเยอะ แล้วก็มีบาปหนา จะไปก็ไปไม่ได้ป่วยแล้ว เพื่อนก็ไม่จะให้เพื่อนพาไปเพื่อนก็ไม่เอาด้วย เพราะไม่ได้กินเหล้าด้วยแล้ว ดังนั้นก็เลยตั้งจิตถึงพระพุทธองค์ อันนี้ฟังนะ ยังไม่ได้ถวายข้าวนะ ข้าพเจ้ามีความเลื่อมใสยิ่ง ขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ และจะขอบริกรรมสรรพนามของพระผู้ประเสริฐเลิศล้ำไปจนตาย ขอระลึกถึงขอบูชาด้วยการพุทโธ เขาก็พุทโธพุทโธพุทโธ ไปจนตายกับพุทโธ ขึ้นสวรรค์บับเลย มีชื่อว่าสุปฏิฏฐเทพบุตรนี่ในที่พระอาจารย์เทศเขาก็ฟังอยู่นี่ไม่ได้ว่าพื้นเด้อพื้นดีหรอก สุปฏิฏฐเทพบุตรยังอยู่บนสวรรค์ ในครั้งที่พระศาสดาไปเทศโปรดพุทธมารดา บุญน้อยๆที่พุทโธมันจะหมดทีนี้อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าทำบาปไปเยอะ บุญแค่พุทโธใช่ไหม อันนี้เป็นคำตอบแล้ว แค่เอ่ยนามก็ได้ไปสวรรค์ จะกล่าวอะไรกับถวายข้าว แล้วน้อมไปถึง ต้องดูคนที่ถวายน่ะ น้อมถึงพุทธองค์ไหมหรือว่าถวายได้ว่าอ่านว่าจะเอามากินเอง ก็ไม่ถึงนะ ดังนั้นจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้เราน้อมถึงด้วยจิตด้วยใจ ชายคนนั้นไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ มีแต่ลมหายใจกับสติความคิดเขาบริกรรมพุทโธจนตายไปเป็นเทวดา จะหมดบุญทีนี้ก็ไปหาพุทธองค์อีก องค์จริงๆ พระพุทธคเทศอุณหิสวิชัยสูตร ต่อยอดจากเทวดาที่จะต้องดิ่งลงนรกไปเป็นพระโสดาบัน ต่อวีซ่าข้างบน แต่เป็นโสดาบัน ไม่ใช่เทวดาธรรมดา นี่คืออานิสงส์ของการบริกรรมถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกว่าพุทธบารมี ดังนั้นย้อนมาถึงคำถามที่ศิษย์น้อยถามนี่ ให้ตั้งจิตเป็นพุทธบูชา ยังไงวัตถุสิ่งของนั้นหลังจากลาออกมาไม่ทิ้งขว้างทายกล่ะ ผู้มีศีลใช่ไหม ญาติโยมใช่ไหม หรือมดตัวแดงแมงตัวน้อย แค่มดกินก็อานิสงส์ร้อยเท่า ให้คนไม่มีศีลพันเท่า ให้คนมีศีลห้าหมื่นเท่า ให้คนมีศีลแปดแสนเท่า อานิสงส์ที่จะเกิดนะนะ เขากินไปหนึ่งคำ เราจะได้คืนพันคำแสนคำ ดังนั้นการถวายข้าวพระพุทธ ไม่ขาดทุนหรอก ยังไงก็มีบุญเป็นอามิสบูชา ถ้ามีกุศลมีจิตน้อมถึงพระพุทธคุณ องค์พระศาสดาแม้ปรินิพพานไปแล้ว ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาขอได้นึกถึงผ่านการถวายนี้ที่เป็นรูปธรรมไปสู่นามธรรมอันละเอียดอ่อน ก็จะเป็นกุศลกับความฉลาด จิตดวงนี้เป็นจิตดีทีนี้ทำอะไรก็เจริญ เพราะเป็นจิตที่กตัญญูพระรู้คุณ บุคคลใดมีความกตัญญูรู้คุณนี้จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถึงคราวตกต่ำก็ไม่สูญหาย ถึงคราวตายก็ฟื้น เทพเจ้ารักษา เทวดาคุ้มครอง ก็จิตดวงนี้แหละ ที่น้อมถวายข้าว ที่น้อมถึงพุทธคุณนี่แหละ แม้แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ประเสริฐเลิศล้ำแล้ว ถ้ากล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยิ่งไปกว่านั้น ประมาณค่าไม่ได้ อนุโมทนาในคำถาม เข้าใจแล้วนะ ถวายเอาบุญ เอานามธรรม เอาความกตัญญู ถ้าไม่มีพระพุทธองค์ตรัสรู้ธรรมเนี่ยเราตกนรกหมดนะนี่ ไม่รู้ทำไง จะไปเล่นไปกินไปโมหะโทสะ เห็นบ่เถียงกันคือเฮาว่าว่าหันนี่นะ นั่นแหละพ่อ มุ่งมั่นตั้งมั่น เขามีหน้าที่ว่านั่นคือสภาพธรรมของเขาโดยจิต แต่เรามีหน้าที่เป็นลูกพระศาสดา ก็ทำหน้าที่ของพระพุทธองค์ประกาศศาสนาไปนิพพาน เทวทัตก็รับกรรม พระศาสดาก็ได้สาวกมากมาย และศาสนารุ่งเรืองมาถึงเราใช่ไหม มารก็ทำหน้าที่มาร คนดีก็ทำหน้าที่คนดี ขออย่างเดียวคนดีอย่าท้อแท้ ไม่งั้นสังคมจะล้มเหลว ขอให้กำลังใจคนดีนะ อนุโมทนา เข้าใจนะ